สื่อดังรายงาน เชลซีเตรียมที่จะขายทิ้งมิไคโล มูดริคปีกทีมชาติยูเครนออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ เพราะโชว์ฟอร์มไม่ออกและเล่นไม่ถูกใจมาริซิโอ โปเชติโน มิไคโล มูดริคปีกทีมชาติยูเครนวัย 23 ปีกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนัก จากผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตลอด 1 ปีที่ย้ายมาอยู่กับเชลซี ซึ่งในฤดูกาลนี้มูดริคได้ลงเล่นไปทั้งหมด 25 นัด โดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองและทำผลงานยิงไป 4 ลูกกับ 3 แอสซิสต์ ล่าสุดมีรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ที่ระบุว่าเชลซีเตรียมที่จะขายทิ้งมูดริคออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แล้ว เพราะนักเตะทำผลงานไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ นอกจากนั้นยังมีข่าวอีกว่ามาริซิโอ โปเชติโนกุนซือของทีมเชลซีไม่พอใจผลงานของมูดริคเป็นอย่างมาก และถึงกับมีข่าวว่าโปเชติโนมองว่ามูดริคเล่นแบบไม่มีสมองหรือ IQ ในการเล่นฟุตบอล โดยมีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมดังของเยอรมนีที่ให้ความสนใจจะเซ้งต่อมูดริคจากทีมเชลซี แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ